สวัสดีค่ะ มื้อนี้หนูปุยหน้ามนคนโคราชกะมีเมนูแบบง่ายๆมาฝากเนาะค่ะ มื้อนี้นางบ่ได้เฮ็ดกับข้าวเองดอกค่ะ นางไปซุปเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็ได้ซื้อไข่ที่เพิ่นต้มแล้วมาเนาะค่ะ แล้วก็หมูสามชั้นที่เพิ่นอบแล้ว แต่ว่าเพิ่นอบพอสุกเนาะค่ะ บ่ได้อบกรอบ แต่ว่านางก็เอามาอบกรอบอีกเทื่อนึงค่ะ ค่ะ มันก็สิมีแบบนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ เบิ่ง อันนี้มันก็จะ อันนี้ปุยอบอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ให้มันกรอบๆ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเนาะค่ะ มื้อนี้ก็น้ำจิ้มนี่ก็ตำไว้แล้วแต่โดนแล้วค่ะ แต่ว่าหั้งแช่แข็งไว้ นางก็เอาออกมาละลายเนาะค่ะ ก็พอใช้ได้อยู่ค่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดแบบเร่งด่วนเนาะค่ะ เพราะว่าตำน้ำจิ้มหลายๆ ถ้ากินบ่หมดก็เสียดายค่ะ ก็เลยเอาแช่แข็งไว้ แบ่งแช่แข็งไว้เนาะค่ะ เก็บไว้กินอีก เอามากะ มันก็คือพอเขาเอิ้นว่าพอแก้ขัดไปได้เนาะค่ะ เพราะว่ามันก็บ่แม่นอันตำใหม่ๆ จะได้หอมพริกหอมหยังเนาะค่ะ แต่ว่าก็โอเคอยู่ เอาง่ายๆค่ะ นี่เป็นไข่ต้ม ไข่ต้มที่ซื้อมาแล้วเราก็มาแกะค่ะ ผักมื้อนี้ก็มีอิหยังล่ะ แตงกวากับบักแรดิชค่ะ บักแรดิช ภาษาเยอรมันนี่ก็ Radieschen เนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้นางก็มาพากินอาหารง่ายๆค่ะ มื้อนี้ค่ะ หุงข้าว แล้วก็ก็สิมีไอ้แจ่วบองค่ะ กินกับอีกหน่อยหนึ่ง แล้วก็ข้าวสวย ความจริงอะอยากกินข้าวเหนียวแต่ลืมมาค่ะ แต่ว่าปกติก็ถ้าลืมมานี่ก็มาอันนั้นก็ได้ มาไอ้เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ หุงใส่หม้อหุงข้าวก็ได้ แต่ว่าหั้งใส่หม้อหุงข้าวมันก็จะเหนียว จะไอ้ปั้นยากแหน่นิดนึง ก็เลยบ่เฮ็ด ก็เลยเอากลายมื้อนี้เฮ็ดข้าวสวยแทนเนาะค่ะ มาเด้อพี่น้องค่ะ มากินนำกัน อาหารแซ่บๆมื้อนี้ค่ะ กับอาหารง่ายๆค่ะ ซื้อมาแล้วก็มาอบต่อเอา ให้มันรวดเร็วทันใจเนาะ ให้มันกรอบอีกเนาะค่ะ ค่ะ หนูปุยหน้ามนคนโคราชกะ ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะคลิปนี้เพราะว่า นางบ่ได้เฮ็ดอิหยังให้เบิ่งเนาะค่ะก็ ฟ้าวมาอุ่นกับข้าวมาเฮ็ดอันนี้แล้วก็ สิลงไป กินข้าวเนาะค่ะเพราะว่าช่วงนี้ตอนนี้เป็นเวลาพักเบรกของ หนูปุยหน้ามนต์คนโคราชเนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางเลยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ